ระยะนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักไปจนถึงวันศุกร์นะคะจุดเสี่ยงน้ำท่วมหลากนะคะอาจจะต้องเกิดขึ้นอีกนะคะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะลองมาดูกันค่ะหลายพื้นที่นั้นนะคะเกิดผลกระทบนะคะโดยเฉพาะก่อนหน้านี้หลายจังหวัดทางภาคเหนือเพิ่งได้รับผลกระทบจากภูเขาดินสไลด์ลงมานะคะขวางถนนหลายจุดและเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนส่วนหนึ่งนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคเหนือก็จะได้รับผลกระทบหนักหน่อยทางด้านของกรมทรัพยากรน้ำได้ใช้ระบบเตือนภัยน้ำหลากดินถล่มแจ้งเตือนชุมชนที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องขณะที่หลายพื้นที่ทางภาคเหนือนั้นก็ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าและดินสไลด์เกิดขึ้นด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะกองอำนวยการน้ำแห่งชาติจึงเตือนภัยล่วงหน้าเลยนะคะว่าวันนี้ไปจนถึงพรุ่งนี้นะคะมีหลายจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังดินโคลนถล่มนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ทางด้านของจังหวัดนครราชสีมานะคะพื้นที่เสี่ยงนะคะที่เคยเกิดขึ้นแล้ว5หมู่บ้านค่ะและจังหวัดเลยอยู่ที่10หมู่บ้านนะคะขณะเดียวกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์มี4หมู่บ้านและจังหวัดพิษณุโลกมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3หมู่บ้านค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีพื้นที่ที่มีการแจ้งเตือนภัยไว้เหมือนกันนะคะเป็นการแจ้งเตือนเฝ้าระวังกันก่อนค่ะพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบนะคะก็อย่างเช่นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะอันนี้เฝ้าระวังกันไปก่อนนะคะแต่อาจจะยังไม่หนักมากมีอยู่1หมู่บ้านนะคะแถวแถวจังหวัดนครราชสีมาขณะเดียวกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะมีอยู่9หมู่บ้านจังหวัดเลย4หมู่บ้านจังหวัดอุตรดิตถ์4หมู่บ้านค่ะขอให้จับตาเฝ้าระวังฝนสะสมไว้ล่วงหน้าด้วยแต่ถ้าหากว่าประเมินแล้วฝนในพื้นที่ไม่มากก็น่าจะเบาใจได้บ้างค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในขณะนี้นะคะเราเข้าสู่ฤดูฝนก็มีการพบผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกไปแล้วนะคะกว่า10คนหลายหน่วยงานนั้นเร่งรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดของยุงลายทันทีค่ะ หลังพบผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกกว่า10คนเจ้าหน้าที่อสม.และสาธารณสุขเร่งฉีดพ่นยุงลายและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการประชาสัมพันธ์ให้เฝ้าระวังการแพร่ระบาดในพื้นที่อำเภอมหาราชจังหวัดนครศรีอยุธยาในหลายตำบลเพื่อป้องกันการติดเชื้อโดยเฉพาะเด็กและคนชราซึ่งอยู่ในพื้นที่ขณะที่ประชาชนหลายคนนั้นก็เร่งกำจัดภาชนะที่มีน้ำขังเพื่อไม่ให้ยุงลายนำมาไข่นะคะบริเวณภาชนะนอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ทางรถเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.มหาราชอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้เร่งการประกาศและก็ผ่านเครื่องขยายเสียงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์นะคะทุกๆวันเพื่อลดการแพร่ระบาดที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ